สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Blue Archive นะครับกับโหมด Grand Raidboss นั่นเองนะในสัปดาห์นี้ก็เป็นในส่วนของบอส Chesed กลางแจ้งนะครับซึ่งก็จะมีเกราะดั้งเดิมของเขาเกราะหนักแล้วก็มีเกราะสีฟ้านะครับเกราะพิเศษแล้วก็สุดท้ายเป็นเกราะยืดหยุ่นสีม่วงนั่นเองโดยรอบนี้เนี่ยระดับ Torment เป็นเกราะฟ้านะครับแต่ในคลิปนี้เราจะมาเล่นเกราะดั้งเดิมของเขาก่อนซึ่งเกราะดั้งเดิมของเขามีแค่ระดับ insane นะแล้วก็รอบนี้จะใช้ทีมไหนก็ไปรับชมกัน สำหรับทีม insane สีเหลืองในรอบนี้นะครับก็ใช้เป็นฮิโยริชุดว่ายน้ำนะเป็นตัว damage หลักไม่ใช้มิกะแล้วนะครับแล้วก็มีตัวของเชลิโน่ที่มีได้ทั้งเร่ง cost แล้วก็เคลียร์ลูกน้องไปในตัวฮานาโกะชุดว่ายน้ำมี skill cost ถูกแล้วก็สามารถ spam skill ได้เคลียร์ลูกน้องได้ดี ฮาริแคมคิสกิแล้วก็อาโกะเอามา buff ให้ฮิโยริล้วนๆเลยนะครับประมาณนี้ ในระดับ insane ผมจะไม่ขอพูดเยอะแล้วนะก็ขอสรุปคร่าวๆเลยกัน ในส่วนของห้องแรกเนี่ยก็คือใช้ skill หมู่เคลียร์ไปให้เยอะที่สุดนะครับให้ไวที่สุด ส่วน buff แล้วก็ไม่ต้องงกนะ buff ให้ตัวเคลียร์หมู่ไปเลยนะครับทำยังไงก็ได้ให้ไปห้องสองให้ไวที่สุดแค่นั้นพอนะครับ
夏はこうでないと。涼しいですね。
悪くないサポートだな。
準備は万全ですから。もっと激しく
はい、どうぞ。
いきますよ。よし、攻撃だ。
あとは任せようかな。
分析完了。弱点は把握済みです。
ま逃げないでください。
しばし休んで。
涼しいですね。
なんてアイデア。あっちに行きましょう。
はい。
เข้าสู่ห้องที่สองนะครับก็เป็นห้องบอสแล้วเนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับเคลียร์ศัตรูแต่ละ wave ให้ผ่านไปจนกว่าบอสจะเปิดฝา ในระหว่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเคลียร์หมู่ไม่หมดก็แล้วแต่คนเลยนะ ถ้ารีบจริงๆก็เอา skill เคลียร์เศษที่เหลือก็ได้นะครับถ้าไม่รีบก็ค่อยๆยิงไปเรื่อยๆนะ ถือว่าเป็นการเก็บสะสม cost ไปในตัวนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะใช้ burst ตอนฝาเปิดนั่นเองนะ
焼き芋食べる？
โอเคในส่วนของ wave สุดท้ายนะครับก็รีบจัดการตัวใหญ่ก่อนนะแล้วก็อย่าลืม buff ด้วยนะครับเพราะ cost ตอนนี้เนี่ยน่าจะเต็มน่าจะล้นกันแล้ว ซึ่งของผมก็ลืม buff บวกกับฮิโอริ ยืนตำแหน่งล้ำหน้าไปหน่อยนะครับเลยเกือบหมดสภาพเหมือนกันนะแต่ก็รอดมาได้นะครับ ส่วนการ buff เนี่ยเราไม่ต้องกังวลว่าจะ buff ก่อน buff หลังเพราะว่าฮิโอริเนี่ยเราสามารถเบิ้ล skill ได้นะครับจาก skill รองที่มี stack คล้ายๆกับฮานาโกะเลยนะ ก็ทำให้เราสามารถเบิ้ล skill อี เอ็กซ์ ได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองถ้าเกิดมี stack
そなもっと準備は万全ですから。
ก็จบกันไปสำหรับทีมสีเหลืองในรอบนี้นั่นเองนะครับ ระดับ insane เนาะง่ายๆ ไม่มีอะไรยาก
この程度。
คลิปต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ Chesed สีม่วงนะครับ ก็เป็นระดับ insane เหมือนกันนะ ก็รอติดตามกันได้ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนก็สามารถกดลิงก์สนับสนุนด้านล่างคลิปได้เลย ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย